ก้วเก้าแก้วเก้าสวัสดีครับนะ ขออนุญาตครับ <laughs> ขออนุญาตอย่าง <laughs> แก้วเก้า น้องแก้วเก้า มีอะไรอะไรมีมงกุฎแล้วก็มีอันหนึ่ง ไม่เข้าใจนะเนี่ย งงเลยเนี่ย3 ล้านดวงใจกับ1 ล้านไลค์ผู้ใดยังเทิงกับแวเข้ามาทักทายกันได้เด้อ เจ้าลีลาครับ <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว3 ล้านดวงใจกับ1 ล้านไลค์ผู้ใดยังเทิงกดนิ้วโป้งให้เด้อ ว้าวได้มงหนึ่งด้วยสันเอามันเฮ็ดจังไดล่ะมันขึ้นมงหนึ่งมงสอง <coughs> บ่เคยเฮ็ดเด้เนี่ย ฟีเจอร์ใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกดดูก่อนจะตกเวทีหรือเปล่าเนี่ย แก้วเก้า 75 XP คืออะไรเนาะบาทเนี่ยเมียงเนาะ2 ล้านดวงใจกับ1 ล้านไลค์นะ ผู้ใดแวะเข้ามาก็ทักทายกันได้เด้อนะ เอาไปยังนิ้วโป้งนั่นเอา ผู้ใดเนาะอยู่เทิงๆบัดนี้ นิ้วโป้งเอาไลค์ตัวเนาะเอายอดไลค์ตัวเนาะ ก็ไล่เนาะ <laughs> ไล่ก็เอายอดไลค์เนาะ <laughs> ไม่มาหาผมเลย <laughs> น้องโดมน้องโดมสวัสดีครับ <laughs> น้องโดมค่านะครับจากแก้วเก้านะครับ กดไลค์ให้แล้วครับนะครับขอบคุณครับนะครับน้องโดมขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> อยากกินหนาที่โอ้ยมาแตะเวนแต่เนาะ <laughs> บ่ทันได้ทาแป้งอยู่น้องโดม <laughs> บ่ทันได้ทาแป้งอยู่น้องโดม <coughs> พี่หมูทองพี่หมูทองสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับพี่วิวีนะครับจากน้องโดมนะ พี่วิวีพระสันบัดยามมัน บัดยามพี่แล้วเอ้ยบัดยามพ่อแล้วเอื้อนพี่ <laughs> โอ้ บัดยามพี่แล้วเอื้อนพ่อ บัดยามพี่วิวีแล้วเอื้อนพี่วิวีพระสัน โดมมาทีไรคอยหน้าเจ้าบ้านทุกที พี่หมูทองค้านะครับจากเพื่อนวิวีนะครับพ่อหมูทองนะครับจากน้องโดมนะครับ พี่สิบพ่อโจ <laughs> ไปทาเลยครับจะรอ <laughs> เอาแท้ที่น้องโดม เอาแท้เลย น้องโดมเห็นน้องโดมจะตกใจ <laughs> หาล้านดวงใจนะครับขอบคุณพี่หมูทองเด้อนะพี่หมูทองหายไปไหนน้องไม่ได้ไลฟ์เลย พี่อ๋อเพื่อนวิทย์มีมงสีม่วงได้เอา พี่หมูทองเป็นมงสีขาวนะ เอามงเปลี่ยนได้ด้วยเลยเปลี่ยนสีได้ด้วยเลย น้องโดมว่าเอียงนะ ไปท่าจะโล โอ้สังจูไปทาแป้งหันโอ้ยดูเบิ่ง ที่ไปทาแป้งบัดนี้ ทาบัดติดแล้วเปื้อนเหงื่อ สวัสดีคุณวิวีนะครับจากพี่หมูทองน้องโดมสัญญงนิ้วโป้งให้ เอาครับไม่เจอกันนานครับ อย่าเลยเจ้าลีลาน้องโดมรอได้ สวัสดีลูกโดมน่ารักนะครับจากพี่หมูทองนะครับ เอาเพื่อนวีวีแก้วเก้าเอาคือเป็นมงสองบัดเนี่ย เอาพี่หมูทองเป็นมงหนึ่ง เปลี่ยนไปทั่วบัด <laughs> งงแล้วบัดเนี่ย คือเปลี่ยนไปทั่วผู้ใดลืมกดเลิฟก็กดเลิฟไปเด้อ ไปทาแป้งเลยครับจะรอดูหน้าเอาแท้ที่น้องโดมเอาแท้ที่ เฮ้ยเนาะ บ่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจนะ งงเลยงงอะไรเนี่ยไปทาแป้งเลยจะรอดูหน้าผมว่าน้องโดมก็ได้ <laughs>